สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันมีรายงานข่าวจากกระทรวงกลาโหมของยูเครนนะครับบอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นปฏิบัติการส่งโดรนติดอาวุธมากกว่า เจ็ดสิบ ลำโจมตีกรุงเคียฟเป็นเวลาต่อเนื่องนานราว หก ชั่วโมงจนถึงช่วงรุ่งสางของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถือเป็นการที่เมืองหลวงของยูเครนนั้นตกเป็นเป้าการโจมตีทางทหารหนักหน่วงที่สุดนับตั้งแต่สงครามกับรัสเซียปะทุขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงของยูเครนอ้างว่าระบบป้องกันสามารถสกัดการโจมตีของรัสเซียได้เกือบทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นโดรนพิฆาตซาเฮดของอิหร่านอย่างไรก็ตามมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย ห้า คนมีอายุระหว่าง สิบเอ็ด ปีถึง หกสิบห้า ปีและโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งได้รับความเสียหายจากการโจมตีทางทหารในครั้งนี้อีกด้วยขณะที่รัสเซียนั้นยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างประจวบเหมาะในช่วงที่ยูเครนนั้นกำลังรำลึกเหตุการณ์มหาทุพพิกภัยฮอโลโดมอร์ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตรงกับรัฐบาลสหภาพโซเวียตของโจเซฟสตาลินและหลายฝ่ายในยูเครนกล่าวว่าเป็นการสร้างภาวะอดอยากโดยเจตนาเพื่อฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยูเครนซึ่งเสียชีวิตหลายล้านคนในช่วงเวลาดังกล่าว ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวเนื่องจากว่าเวลานี้ยูเครนนั้นกำลังเข้าสู่ภาวะฤดูหนาวนะครับซึ่งพวกเขาเองนั้นก็คาดการณ์ว่าฝั่งของรัสเซียนั้นจะมีการโจมตีพวกเขาหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นในช่วงฤดูหนาวนี้โดยเล็งเป้าไปที่โครงสร้างพลังงานโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าต่างๆนั้นจะถูกตัดขาดจากทางด้านฝั่งรัสเซียอีกครั้งหนึ่งในขณะที่อีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยครับวันนี้ทางด้านชาติตะวันตกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าเยอรมนีในส่วนของสหภาพยุโรปนั้นก็ออกมายอมรับนะครับว่างบประมาณในการที่จะช่วยเหลือยูเครนนั้นตอนนี้ก็เรียกว่าน้อยลงเต็มทีโดยเฉพาะเยอรมนีซึ่งก่อนหน้านี้รับปากว่าจะช่วยเหลือยูเครนเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีคำวินิจฉัยว่าไม่สามารถที่จะโยกย้ายงบประมาณจากการกู้ในช่วงโควิด สิบเก้า นั้นนำไปใช้เพื่อช่วยเหลือยูเครนได้ก็ทำให้ทางด้านเยอรมนีนั้นยอมรับนะครับว่าเงินงบประมาณที่ตั้งเอาไว้เพื่อช่วยเหลือยูเครนนั้นก็ต้องยกเลิกกันไปความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเคยออกมายอมรับนะครับว่าช่วงฤดูหนาวนี้พวกเขานั้นจะเจอกับภาวะยากลำบากอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะการโจมตีอย่างหนักหน่วงในหลายพื้นที่จากรัสเซียและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รัสเซียนั้นโจมตีอย่างหนักหน่วงเข้าไปที่เมืองหลวงก็คือกรุงเคียฟของยูเครนนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องระหว่างความขัดแย้งของรัสเซียกับยูเครนหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ